สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ จากร้านน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้เช่นเคยหญิงนำผ้าไหมสวยมาให้ชมกันในช่องทาง YouTube ค่ะ ก็เชิญพี่ๆได้รับชมได้อย่างสบายใจเลยกับโปรนะคะ ส่งฟรีมีเงินมีการเก็บเงินปลายทางฟรีอีกเช่นกันนะคะ ก็นำมาให้ชมได้หลากหลายรูปแบบนะคะ วันนี้ทั้งผ้าซิ่นของลวดลายโบราณดั้งเดิม แล้วก็ลวดลายประยุกต์ค่ะ ในตอนท้ายคลิปมีสีสันสดใสด้วย มารับชมกันค่ะว่าผ้าไหมวันนี้สวยงามอย่างไรนะคะพื้นไหนที่ถูกใจนะคะ ให้พี่ๆแคปภาพเนาะแคปเป็นไม่เอ่ยนะคะ ก็หลายๆเครื่องก็อาจจะใช้วิธีกดปุ่มตรงปิดเครื่องกับลดเสียงพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็อาจจะต้องฝากลูกๆหลานๆนะคะวัยรุ่นที่อยู่ใกล้เคียงช่วยแคปภาพให้ป้าหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะได้ confirm กัน ถ้าพี่ๆแคปภาพได้จะได้ confirm กันว่าผ้าที่จะจัดส่งไปเนี่ยจะถูกถูกถูกตรงผืนไหม เพราะว่าถ้าเกิดจดหมายเลขก็อาจจะมีผิดพลาดได้บ้างนะคะ แล้วก็มั่นใจได้ก็ก็จดได้ค่ะที่หมายเลขที่หัวมุมนะคะ จะมีหมายเลข อี พี จดให้ อี พี ที่เขียนให้นะคะ น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบเก้า แล้วเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเก้า กับผ้าไหมสวย ห้า ผืนค่ะ แล้วก็ช่องทางทักแชทไลน์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ สามารถเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์หญิงเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากนี้ถ้าผ้าไหมผืน ห้า ผืนสวยวันนี้ยังไม่มีผืนไหนที่ถูกตาต้องใจหรือว่ามีธีมงานที่จะไปเป็นโทนสีโทนสีที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยพี่ๆสามารถโทรแจ้งหญิงมาได้ อยากได้โทนเทาโทนเทามุกโทนนูดต่างๆเนี่ยมีครบทุกสีแน่นอนค่ะ สามารถทักแชทมาเพื่อพูดคุยได้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องให้หญิงด้วยนะคะสำหรับน้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์สุรินทร์ Thaisilk จ้า เริ่มกันที่ผ้างามผืนแรกได้เลยนะคะ ผืนที่หนึ่งจ้า วันนี้เกริ่นกันไว้นะคะว่าจะมีผ้าลวดลายโบราณดั้งเดิมผืนนี้นั่นเองนะคะพี่ๆค่ะ สวยแจ่มว้าวสีโบราณสุรินทร์สุรินทร์ค่ะ จะเป็นแดงเข้มแดงน้ำหมากนะคะ แดงเปลือกมังคุดประมาณนี้ ผืนนี้เป็นลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆ จะมีหลายๆลวดลายปนกัน ผืนนี้จะมีความแทรกนะคะ สีเหลืองทอง สีแดง สีเขียว และมีสีฟ้าเป็นเกสรตรงช่วงนี้ สีนี้คือสีจริงเลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าเป็นแสงธรรมชาติพี่ๆไม่ต้องกังวลเรื่องสีเพี้ยนนะคะ นี่เลย โทนสไตล์สุรินทร์จะต้องมีแดงก่ำๆแบบนี้นะคะ สวยสดใสลวดลายโดดเด่นมากๆ พี่ๆดูตลอดทั้งผืนผ้าค่ะ ผืนนี้หมายเลขหนึ่งค่ะ ชื่นชอบถูกใจนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทให้พี่ๆแคปภาพนี้แล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ ในส่วนของเชิงผ้านะคะ พี่ๆด้านนี้ที่แปลกแตกต่างจากเพื่อนนะคะ เป็นเชิงเป็นด้านล่างของผ้าซิ่น ในส่วนของหัวนะคะ ผืนนี้มีเชิงอยู่ฝั่งเดียวค่ะ เนื้อเรียบเนียนค่ะ เนื้อเรียบเนียนเป็นงานทอแบบซ้ำตะกอทอมือค่ะ พริ้วๆนะคะ พริ้วๆ ผืนนี้ก็เนื้อดีค่ะ เนื้อดีงานมัดหมี่แน่นแน่นเต็มตลอดผืนนะคะ ถ้าอยากได้ผ้าไหมดีๆไว้ใช้สักผืน ผืนนี้หญิงแนะนำเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆค่ะ มาต่อกันที่ผ้างามผืนที่สองจ้า ผืนที่สองเป็นงานผสมผสานลวดลายประยุกต์นะคะพี่ๆค่ะ สวยงามแบบนี้เลย ผืนนี้เรียกว่าลายนางงามค่ะ เป็นการผสมผสานเนี่ยอ่าห้าลวดลายอยู่ในผ้าผืนเดียวค่ะพี่ๆค่ะ มานับลายกันเนาะ มานับดูให้ชัดๆว่าห้าลายอยู่ตรงไหนกันบ้างนะคะ ตรงนี้คือหนึ่งลาย ตรงนี้คือสองลายสลับกันนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ สำหรับช่องถัดมานะคะ เป็นลายที่สาม และลายที่สี่ ทอสลับกันในช่วงทางขวางอีกเช่นกัน และลวดลายลายที่ห้าค่ะ เป็นช่วงของเชิงนะคะ ผืนนี้มีหัวและท้ายมีเชิงสองด้าน สามารถนุ่งสลับกันได้ จะเอาด้านนี้อยู่บน หรือด้านนี้อยู่บนก็ไม่มีปัญหาค่ะ เป็นงานที่ทอได้สมมาตรมากๆ และคุณสมบัติเด่นของผ้างามผืนนี้ก็คือเป็นผ้าที่ เป็นทอด้วยไหมบ้านนะคะ ทอด้วยไหมบ้านก็คือคุณสมบัติของเขาก็คือผ้ารีดง่าย ผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวดี เป็นงานทอมือสามตะกอนะคะ ก็ฝากพี่ๆพิจารณาผ้าลวดลายของผืนนี้ด้วย ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ เป็นอะไรที่ประยุกต์จากลวดลายดั้งเดิมทำให้มีความหลากหลายมากขึ้นและสวยงามมากขึ้นค่ะ แคปภาพนี้ทักแชทไลน์ได้เลยค่ะเบอร์ไลน์ที่ขึ้นให้อยู่ช่องด้านล่างนะคะ ถ้าไม่สะดวกแคปก็จดหมายเลข อี พี ได้เลยที่ อี พี หนึ่งเก้า นะคะ หมายเลขสองค่ะ ราคา สองพันสี่ร้อย บาท พร้อมบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีด้วยจ้า สวยๆจ้า ฝากสองด้วยค่ะ ผืนที่สามค่ะ เป็นงานทอของการประยุกต์สีนะคะ ประยุกต์สีได้สดใสสดใส เป็นงานสามตะกอทอมืออีกเช่นกันสีฟ้าน้ำทะเลค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะ ลมแรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าได้สีจริงพี่ๆไม่ต้องกังวลเรื่องสีนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้เรียบเนียนและเงามากๆ พริ้วและนุ่มนะคะ ผืนนี้พับเอาไว้ไม่ได้รีดนะคะ พอกางออกมาเนี่ยมีความแบบ ไม่หยับเลยนะคะ คุณสมบัติดีมากๆ เรียบเนียนเงา ผืนนี้หมายเลขสามค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลลายสวยดอกสวยค่ะ ฟ้าทองนะคะ สีอาจจะไม่เยอะมากแต่มีความสดใสแน่นอนค่ะ เดี๋ยวหญิงกลางทั้งผืนนะคะผืนนี้เช่นกันนะคะ หัวเชิงสองด้านสมมาตรกัน ใช้ด้านไหนขึ้นบนด้านไหนลงล่างก็สามารถทำได้นะคะ ไม่มีลายผิด อ่ามาดูลายเต็มตลอดผืนค่ะ เนาะเรียบเนียนเงาผืนนี้ให้คะแนนความสดใสค่ะ และเนื้อผ้าดีมากๆนุ่มพลิ้วนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบหนาเทอะทะผืนนี้นุ่มๆนะคะ ความหนากำลังดี แล้วก็พลิ้วต้องลมมาก เวลาลมพัดนี่บอกว่าปลิวบกสวัยนะคะ สามารถนุ่งสดได้ไม่บางนะคะพี่ๆนุ่งสดได้กับสามตะกอทุกๆผืนเลย หมายเลขสามค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทจ้า แคปภาพทักแชทค่ะหญิงให้แคปนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยๆเลย ที่สี่แล้วจ้าสีกับสีกับความสดใสอีกหนึ่งนะคะผืนนี้เชิงด้านเดียวเป็นลายดอกกระเจียวค่ะพี่ๆมากับโทนสีบานเย็นแจ่มใสว้าวๆมากนะคะลายก็ค่อนข้างจะขนาดกลางนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะดอกกระเจียวจะมีเกสรสีบานเย็นไปอีกนอกจากชมพูท้องผ้าที่จะเป็นบานเย็นสดใสก็จะมี ยอดของดอกกระเจียวเป็นบานเย็นนะคะมีแต้ม แต้มเขียวเขียวอมฟ้าฟ้าเป็นระยะระยะนะคะท้องผ้านี้มีความเรียบเนียนสม่ำเสมอนะคะเนื้อสามตะกอทอมือเรียบเนียนและพริ้วมากๆค่ะผืนนี้ แนะนำนะคะสำหรับคอสีสดใสนะผืนนี้ใส่ยังไงก็สวยนะถ้ารุ่นแบบกลางคนขึ้นไปเหมือนคุณแม่หญิงนี่จะต้องสีประมาณแบบบาดตาบาดใจประมาณนี้ผืนนี้ฝากพิจารณาด้วยกับหมายเลขสี่ สองพันสี่ร้อยค่ะเรียบเนียนพลิ้วเงานะคะไม่ยับตามภาพเลย ชื่นชอบถูกใจแคปภาพนี้ทักแชทได้เลยค่ะส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางฟรีอีกเช่นกันนะคะในส่วนของเชิงผ้าพี่ๆจ๋าดูในส่วนของนี้ค่ะเป็นลายต้นสนนะคะเป็นลายต้นสนคว่ำลง สีสวยลายเนี้ยเรียบง่ายแบบนี้หญิงว่าสวยนานนะคะนุ่งกับเสื้อสีเหลืองสีชมพูสีบานเย็นสีกะปิได้หมดนะคะ ที่ห้าจ้าผืนที่ห้าสวยๆสดใสมากๆค่ะเป็นงานสีโบราณนะคะเป็นสีโบราณสุรินทร์แดงก่ำๆแดงน้ำหมากแดงคลั่งแก่นะคะผสมกับลวดลายประยุกต์ผืนนี้เป็นประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลวดลายผสมผสานกันในทาง ในทางขวางพี่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นแม่ลายนะคะผืนนี้งานมัดหมี่ดีมากๆ สองพันสี่ร้อย แทะที่หมายเลขห้านะคะตอนบนเนาะเป็นแดงตอนท้องผ้าตรงนี้เป็นเม็ดมะขามแก่นะคะตอนช่วงลายบนสุดนะคะ หญิงขยับให้ดูใกล้ๆตรงนี้ลวดลายมัดหมี่แน่นมากๆนะคะ ชัดเจนมัดหมี่แต่ละลำไม่มีซึมนะคะ สวยที่สุด ในช่วงของลายที่สองค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เป็นเรียกมัดหมี่ลายโฮลนะคะ เป็นเหมือนลายใบไผ่เนาะเฉียงเฉียงเป็นเขียวบานเย็นฟ้าลงมานะคะ ในส่วนของลายที่สามค่ะ เป็นลายไข่ปลาตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็มีเกสรสีแดง ในส่วนของลายที่สี่นะคะ เป็นลายหน้าเกี้ยว ลายหน้าเกี้ยวจะมีพญานาคแบบนี้นะคะ เป็นลายตะขอเหมือนตัว เอส โอบกับหัวใจนะคะ เราผสมกับจี้เพชรที่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดในช่วงนี้ค่ะพี่ๆค่ะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่ล้อมกรอบด้วยเหลืองเขียวแดงและฟ้าเป็นเกสรตรงกลาง ลวดลายสุดท้ายค่ะเป็นเชิง ผืนนี้เชิงก็สวยอีกเช่นกันพี่ๆ แนะนำผืนนี้เป็นผืนสวยอีกผืนหนึ่งที่คัดเกรดนะคะ ราคาปลีกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะคะสำหรับงานพรีเมียมที่วันนี้คัดมาให้ จัดโปรวันนี้ราคาเดียวกันหมดค่ะ สองพันสี่ร้อย แคปภาพนี้ได้เลยค่ะ แคปภาพทักแชทไลน์มาจ้ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางฟรีอีกเช่นกัน สวยๆเรียบเนียนนะคะ ผืนนี้เรียบเนียนซ้ำตะกอทอมือค่ะ ผ่านไปแล้วกับ ห้า ผืนสวยนะคะ ผืนนี้แบบว่าทั้งผืนแรกถึงสองนะคะ เป็นสีโบราณผืนที่ห้าด้วย และสามสีนะคะ เป็นสีของประยุกต์ทั้งฟ้าน้ำทะเลทั้งบานเย็น ก็จัดมาจัดว่าแบบว่ามีครบนะคะ ทั้งสีสดใสทั้งสีโบราณเลย แล้วก็ลวดลายสวยมากๆคัดมาให้ค่ะ ห้าผืนสวยวันนี้ถ้าผืนไหนนะคะ ถูกตาต้องใจโทรมาได้ อี พี หนึ่งเก้า นะคะหมายแจ้งหมายเลขได้เลย หนึ่งถึงห้า หรือไม่ก็แคปภาพทักแชทไลน์ในช่องไลน์ที่ขึ้นให้เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ก็รบกวนนะคะ ฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้หญิงและทีมงานด้วย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการจะทำนะคะ เป็นคลิปวิธีการนุ่งซิ่นง่ายๆต่างๆด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ก็ถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวไม่เห็นนะ เออ ถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวไม่เห็นนะ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ